สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ DMC Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ค่ะทางรายการ DMC Guide จะได้มาแนะนำโครงการดีๆ อีกโครงการหนึ่งให้คุณผู้ชม DMC ทั่วโลกได้รู้จักกันค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่พัฒนาเยาวชน ให้เป็นคนเก่งและดีมีความรู้คู่คุณธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือโครงการสมาธิแก้วนั่นเองค่ะ ซึ่งในโครงการนี้นะคะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน จะได้ฝึกฝนอบรมตนเองตามแนวพุทธวิธี และฝึกสมาธิควบคู่กันไปค่ะ ดังนั้นในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับโครงการนี้กันค่ะ และในวันนี้นะคะทางรายการ DMC Guide ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ธวัชชัย ชยวังโส ได้เมตตามาถ่ายทอดเรื่องราวและธรรมะดีๆเกี่ยวกับโครงการสมาธิแก้วกันค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ พระอาจารย์คะกราบเรียนถามว่า โครงการสมาธิแก้วนี้คือโครงการอะไรแล้วมีวัตถุประสงค์อะไรคะ
โครงการสมาธิแก้ว เป็นโครงการอบรมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบทั้งกายและใจ
ค่ะ
โดยที่มีเป้าหมายเพื่อการบรรลุธรรมและนำไปใช้ได้
ค่ะ
จึงให้ความสำคัญกับการฝึกตนเองจาก5ห้องชีวิตเนี่ยเป็นอันดับแรก
ค่ะ
ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกคนจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด โดยคณะพระอาจารย์และก็พี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์ในการอบรม
ค่ะ
เพื่อจะให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ค่ะ
แล้วก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุด
ค่ะ
เพื่อจะได้ติดตามตัวเป็นอุปนิสัยที่ดีข้ามภพข้ามชาติไป
ค่ะ
ทีนี้จะพูดถึงเรื่อง การฝึกตนเองจาก5ห้องชีวิต หรือการพัฒนาตัวเพื่อให้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบทั้งกายและใจ จากสถานที่5แห่งที่เราใช้เป็นประจำอยู่ทุกวัน คือห้องน้ำ ห้องนอน ห้องแต่งตัว ห้องอาหาร ห้องทำงานหรือห้องปฏิบัติธรรมนั้น
ค่ะ
ความจริงมันไม่ใช่ ของใหม่ แต่เป็นความรู้ เก่าๆเดิมๆของครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ท่านได้ปลูกฝังอบรมเรามาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
และในปัจจุบันนี้ท่านก็ยังเคี่ยวเข็นเราอยู่ โดยเฉพาะคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ที่ท่านได้สอนโดยการทำให้ดูเป็นแบบอย่างมาตั้งแต่ยุครุ่นบุกเบิกสร้างวัดพระธรรมกาย
ค่ะ
พระอาจารย์โชคดีที่ได้เข้าวัดในช่วงที่ยังเห็นท่านปฏิบัติตัว ฝึกกายฝึกใจของท่านและนำมาสอนให้กับเรา สอนในตัวของท่านเองเลยนะ
ค่ะ
ด้วยหัวใจที่ห่วงใยเราข้ามภพข้ามชาติ ท่านทำอย่างไรท่านก็สอนอย่างนั้น ดังนั้นในห่วงเวลานี้เป็นภารกิจหน้าที่ของเรา ที่ต้องถ่ายทอดกับอนุชนรุ่นต่อไป ซึ่งก็เป็นหลานศิษย์เหลนศิษย์ของท่านนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ไม่ได้สอนอะไรมากมาย เกินกว่าที่ท่านได้สอนเรามา ท่านสอนอย่างไรเราก็สอนอย่างนั้น เราทำอย่างไรเราก็สอนอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ได้สอนให้เป็นผู้รู้ แต่สอนให้เป็นผู้ทำ
ค่ะ
ต้องการให้ทำเป็น เพราะที่ผ่านมาเรายังทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกับคุณยายอาจารย์ท่าน ยังไม่เข้าใจเหมือนกับท่าน
ค่ะ
เราก็เลยยังไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะทำเหมือนอย่างท่าน ดังนั้นกิจวัตรกิจกรรมใน5ห้องชีวิตของเราก็เลย ทำบ้าง ปล่อยบ้างทิ้งบ้าง
ค่ะ
เรื่อยเปื่อยไปวันๆนะ แต่ถ้าหากว่าเราได้รู้ความจริง3ประการ เหมือนอย่างที่คุณยายอาจารย์ท่านรู้ท่านเห็น
ค่ะ
ว่าทำไมต้องทำ ทำแล้วดียังไงทำอย่างไรนั่นแหละ อารมณ์อยากจะทำมันก็จะมา คราวนี้ทำอุตรุดเลย ยิ่งทำยิ่งปลื้ม
ค่ะ
อารมณ์ดีหน้าใสใจละเอียด ไม่เครียดไม่กังวล
ค่ะ
เพราะถูกฝึกให้เป็นคนสะอาดตรงต่อเวลา พอนั่งหลับตาใจก็นิ่งใจก็หยุด หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งดิ่งเข้ากลางมันง่ายแสนง่าย
ค่ะ
คนเราเนี่ยเวลาที่พื้นฐานใจมันดีนะ ดวงใสๆก็จะมา
ค่ะ
องค์พระใสๆก็แย่งกันมา พอได้มาแล้วก็รักษาได้ไม่เลือนไม่หาย อย่างง่ายๆสบายๆไม่ยุ่งยาก
ค่ะกราบเรียนถามพระอาจารย์คะว่าคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆค่ะคำว่า5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยเนี่ยค่ะอยากให้พระอาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้แล้วก็ได้ใช้5ห้องชีวิตเนี่ยในโครงการสมาธิแก้วอย่างไรบ้างคะ
คือโครงการ5ห้องชีวิตเนี่ยเป็นการปรับพื้นฐานใจเพื่อการปฏิบัติธรรมที่ดีเยี่ยมที่สุด
ค่ะ
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมคนที่ปฏิบัติ5ห้องชีวิตได้สมบูรณ์แล้วเนี่ยจึงเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทั้งใจและกาย
ค่ะ
กายสงบใจก็สงบ จากที่เป็นคนใจร้อนมักง่ายปล่อยปละละเลยเอาแต่ใจตัวเอง จะกลายเป็นคนที่มีน้ำใจต่อหมู่คณะ มีระเบียบรักความสะอาด อารมณ์สงบเยือกเย็น
ค่ะ
ผลการปฏิบัติธรรมก็ก้าวหน้าทำใจหยุดใจนิ่งได้อย่างรวดเร็วมาก
ค่ะ
เพราะนิสัยที่ดีๆมันก่อมาจากตรงนั้น พื้นฐานใจที่ดีมันก็เกิดมาจากตรงนั้น
ค่ะ
5ห้องชีวิต
กราบเรียนถามพระอาจารย์คะว่ากิจกรรมในโครงการสมาธิแก้วเนี่ยค่ะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
เนื่องจากโครงการสมาธิแก้วเนี่ยเป็นโครงการที่มีหลักสูตร เป็นไปตามหลักการของหลักธรรมัญญูสูตร
ค่ะ
ที่จะปลูกฝังคุณธรรมความดีต่างๆเนี่ยเป็นตามลำดับขั้น ดังนั้นก็จะมี กิจกรรมตั้งแต่การฝึกตนเองจาก5ห้องชีวิต การฟังธรรม
ค่ะ
และการปฏิบัติธรรมในแต่ละวัน
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้จะหล่อหลอมให้ผู้เข้ารับการฝึกตัวเนี่ยจะมีคุณภาพใจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสามารถนั่งปฏิบัติธรรมได้ดีเยี่ยมที่สุด
ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือน้องๆที่รับชมทางบ้านนะคะสนใจในโครงการสมาธิแก้วค่ะคุณผู้ชมหรือน้องๆเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะจึงจะสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการสมาธิแก้วนี้ได้อะค่ะ
ข้อสำหรับผู้ที่สนใจทุกๆคนที่มีอายุระหว่าง 18-35 ปี
ค่ะ
แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาหรือว่าจบการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว
ค่ะ
ที่รักการฝึกตัวเอง โดยมีเป้าหมายเพื่อการบรรลุธรรม
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าร่วม อบรมโครงการสมาธิแก้วในรุ่นที่ 45 ที่กำลังจะถึงนี้ได้ในระหว่างวันที่
ค่ะ
21 มีนาคมถึง 20 เมษายน พ.ศ. 2557 โดยขอรายละเอียดที่เสา O28 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายในทุกๆวันอาทิตย์ หรือจากเว็บไซต์ของโครงการที่ www.pbd.in.th หรือจากผู้ประสานงานโครงการของกองปฏิบัติธรรม
ค่ะ
โทร 087-502-6664 สำหรับคนที่ยังมีความกังวลสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตนจาก5ห้องชีวิต
ค่ะ
สามารถขอคำปรึกษาแนะนำได้จากพระอาจารย์ประจำโครงการโทร
ค่ะ
081-699-3209 ก็ขอเชิญผู้ที่รักการฝึกตัวเองรักการปฏิบัติธรรมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสมาธิแก้วด้วยกันทุกๆคนนะ
ค่ะสาธุค่ะ สิ่งที่น้องๆจะได้รับประโยชน์กลับไปนั้นมีอะไรบ้างคะ
เนื่องจากโครงการสมาธิแก้วมีวัตถุประสงค์เพื่อ ทำให้เราเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
คือสามารถเป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงของตัวเองได้ และก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตให้กับชาวโลกได้
ค่ะ
แล้วก็โครงการนี้เป็นไปตามหลักการแห่งหลักธรรมัญญูสูตร ซึ่งมุ่งให้เราฝึกตัวเองเพื่อการบรรลุธรรม ก็จึงมั่นใจได้เลยว่าเมื่อจบจากโครงการนี้แล้วเนี่ยจะเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็คุ้มค่าที่ได้เกิดมาในร่มเงาบวรของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
ค่ะ อยากให้พระอาจารย์ยกตัวอย่างค่ะเคสที่น่าประทับใจค่ะสำหรับน้องๆที่เคยเข้าร่วมกับโครงการสมาธิแก้วอะค่ะให้ท่านผู้ชม DMC ทั่วโลกได้รับฟังกันนะคะ
ในส่วนที่ประทับใจที่สุดของพระอาจารย์ที่เท่าที่เจอมา มีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อน้องฮัน อันนี้เป็นชื่อเล่นๆกันนะ
ค่ะ
เขาเข้าโครงการ ก็ มุ่งหวังจะมาฝึกตัวเอง
ค่ะ
อยากลองนั่งสมาธิ
ค่ะ
อยากได้ธรรมะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่น้องคนนี้มีฐานะทางบ้านดีมาก มีคนใช้อยู่รอบตัว
อืม ค่ะ
เมื่อเข้าโครงการแล้วเนี่ย เนื่องจากเป็นวันแรกของโครงการ พี่เลี้ยงก็ยังไม่ได้ขยายความ
ค่ะ
เกี่ยวกับ ความดีของห้าห้องชีวิต
ค่ะ
น้องก็ลงมือทำ แต่ด้วยความที่ไม่เคยทำ ก็ทำไปร้องไห้ไปหงุดหงิด
อืมค่ะ
จนกระทั่งได้พบกับอาจารย์ พระอาจารย์ก็ได้ให้เข้าใจเกี่ยวกับหลักการดำเนินชีวิตของคุณยายอาจารย์ท่าน
ค่ะ
โอ้โห พอน้องฮันรู้ตอนนั้นเอง ทำไม่หยุด นะ ทำไม่หยุด ปรับปรุงหมดทุกอย่างในไซต์ เป็นระเบียบเรียบร้อยจากห้องน้ำที่ไม่อยากขัด ไม่อยากทำ ไม่อยากจับ น้องฮันขัดทุกวัน
ค่ะ
ขัดและอยากให้คนมาใช้กันเยอะๆด้วย
ค่ะ
ผลสุดท้ายน้องฮันมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีเยี่ยมมาก
ค่ะ
นะ เป็นที่พบที่พึ่งที่ระลึกของตัวเองได้นะ
ค่ะ
แล้วก็กลับการอบรมออกไปก็ด้วยความปลื้มใจจ้ะ และก็เป็นความภาคภูมิใจและความปลื้มใจของพระอาจารย์ประจำโครงการทุกคน
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชม DMC ทั่วโลกหรือผู้ปกครองและน้องๆท่านใดที่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมกับโครงการสมาธิแก้วนี้ได้ค่ะ
โครงการสมาธิแก้วเป็นโครงการที่มีหลักสูตรการอบรม ที่เป็นไปตามหลักการแห่งหลักธรรมัญญูสูตร
ค่ะ
ซึ่งเป็นแม่บทหรือต้นแบบที่ใช้ในการฝึกฝนอบรมตนเองของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
โดยมุ่งหวังให้ผู้ฝึกตนเอง บรรลุธรรม
ค่ะ
และก็สามารถเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ โดยการที่โครงการสมาธิแก้วเน้นการฝึก ตัวเองจาก5ห้องชีวิตเป็นอันดับแรก
ค่ะ
จึงทำให้ผู้ได้รับการฝึกตัวเองทุกคนเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ ทั้งกายและใจภายในเวลารวดเร็ว
ค่ะ
ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าเมื่อผ่านการอบรมโครงการนี้ไปแล้วเนี่ย จะเป็นบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรที่สมบูรณ์แบบให้กับตัวเองได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตให้กับชาวโลกได้ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างที่สุดในการได้เกิดมาในร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงจ้ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ธวัชชัยเชียวังโส ที่ได้เมตตากับทางรายการ DMC Guide มาให้ข้อมูลและเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโครงการสมาธิแก้ว ซึ่งเป็นโครงการที่เสริมสร้างเยาวชนให้เป็นต้นบุญต้นแบบแก่โลกใบนี้ได้อย่างแท้จริงค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวดีๆในวันนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในช่วงต่อไปเราจะมาร่วมพูดคุยกับดารานักแสดง ที่ได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับโครงการสมาธิแก้วกันต่อค่ะ จะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องประมวลชนัทจรัสโชติพัฒน์หรือน้องเมเม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทราบมาว่าน้องเมเม่เป็นดารานักแสดงด้วยค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ได้รับเกียรติได้เล่นละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะ
ค่ะ
เรื่อง5ห้องชีวิตค่ะของพระราชภาวนาจารย์ค่ะ
หลวงพ่อทัตตชีโวของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ยอด ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะอนุโมทนาบุญกับน้องเมเม่ด้วยนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
แล้วสำหรับผลงานอื่นๆล่ะคะ
ผลงานอื่นๆนะคะก็มีละครเรื่องคุณแม่เฉพาะหน้าคุณย่าเฉพาะกิจค่ะ
ค่ะ
ก็ on air จบไปแล้วค่ะช่อง7สีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีโฆษณา Ambi Pur ค่ะแล้วก็MV นะคะวันสุดท้ายของคาราเมลค่ะ
ค่ะ แล้วน้องเมเม่รู้จักกับโครงการสมาธิแก้วนี้ได้ยังไงคะ
ก็เริ่มแรกใช่ไหมคะเมเม่เนี่ยก็อยากจะมีสมาธิที่ก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้ไปปฏิบัติธรรมค่ะของที่วัดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็ไปเจอพี่คนนึงเขาบอกว่าเนี่ยเมเม่ถ้าเกิดว่าเมเม่อยากจะมีสมาธิที่ก้าวหน้าพี่แนะนำโครงการนี้เลยแล้วธรรมะน้องจะก้าวหน้ามากๆก็คือสมาธิแก้วค่ะ
ค่ะ
ได้ยินครั้งแรกก็แบบเอ้ยแล้วสมาธิแก้วคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยหาข้อมูลแล้วก็เลยสนใจโครงการนี้ค่ะ
อืม แรงบันดาลใจสำคัญก็คือว่าอยากจะมีสมาธิที่ก้าวหน้า งั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้น้องเมเม่เคย ฝึกปฏิบัติธรรมมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เดิมทีก็ฝึกปฏิบัติธรรมมาใช่ไหมคะก็ได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมอย่างพนาวัดบ้างภูเรือบ้างแล้วก็ที่เวิร์พีทบ้างเนี่ยค่ะแต่ว่าแต่ละที่ก็จะแบบอาทิตย์เดียวใช่ไหมคะก็รู้สึกว่ามันยังไม่เต็มอิ่มเลยมันมีความรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
อีกนิดนึงอยากจะมีระยะเวลาการทำสมาธิที่นานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยอยู่ถึง2อาทิตย์ค่ะก็ยังไม่จุใจอะค่ะจนมาเจอโครงการสมาธิแก้วอะค่ะอยู่ถึง
ค่ะ
ประมาณ3อาทิตย์ขึ้นไปจนบางโครงการก็เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบเอ้ยประทับใจอยากจะมาสมัครโครงการนี้ค่ะ
อื มค่ะแล้ว โดยปกติเนี่ยมีเวลาในการปฏิบัติธรรมอยู่แล้วบ้างไหมคะ
มีปกติแล้วเมเม่ก็ปฏิบัติธรรมทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำทานรักษาศีลแล้วก็นั่งสมาธิทุกวันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ได้เข้าวัดมาแล้วอะค่ะประมาณ
ค่ะ
2-3 ปีได้แล้วอะค่ะ
แล้วผลการปฏิบัติธรรมอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะอยากให้ถ่ายทอดให้คุณผู้ชม DMC ทั่วโลกได้อนุโมทนาบุญร่วมกันน่ะค่ะ
ค่ะก็ปกติก็เมเม่ก็จะสมาธิสั้นนะคะแล้วก็เวลานั่งจะเกิดความฟุ้งความเครียดนั่งแล้วมันตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเข้าโครงการสมาธิแก้วค่ะก็เริ่มนั่งสมาธิได้ยาวนานมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มสังเกตมีการจดบันทึกอย่างเมื่อก่อนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจดบันทึกแล้วมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่พอพระอาจารย์ได้บอกมาก็อ๋อเราจดบันทึกเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูวิธีการ
อืม
จะได้รู้ว่าเอ๊ะก่อนที่เราปฏิบัติธรรมแล้วมันจะดีเนี่ย ก่อนหน้านั้นเราทำอะไรมา เราใช้เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่า มันให้อะไรเราหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะรวมไปถึงให้ในเรื่องของนิสัยเราด้วยค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะอยากให้น้องเมเม่ค่ะยกตัวอย่างว่าจากการเข้าโครงการสมาธิแก้วเนี่ยทางโครงการเนี่ยได้สอนหรือว่าให้อะไรแก่เราบ้างคะ
เรียกได้ว่าโครงการนี้ให้อะไรเมเม่เยอะมากเลยนะคะอันดับแรกเลยให้นิสัยใหม่แก่เมเม่ค่ะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าการที่ เราจะพัฒนา5ห้องชีวิตของเราเนี่ยมันจะทำให้ผลการปฏิบัติธรรมของเราก้าวหน้าได้
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนคือไม่เข้าใจอะค่ะยกตัวอย่างเช่นทำไมจะต้องมีความสะอาดเวลาสะอาดแล้วใจของเรามันก็จะแบบสบายใจมันจะเบิกบานทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เวลาเรานั่งสมาธิแล้วเนี่ยผลการปฏิบัติธรรมของเราคือเราจะไม่มีความกังวลว่าเอ๊ะงานอันนี้มันยังเหลืออยู่นะงานตรงนั้นเหลืออยู่ตรงนี้ยังไม่สะอาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราจัดการระบบของเราเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเวลานั่งสมาธิมันมีความสุขแล้วมันก็จะแบบอารมณ์มันก็จะเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงอีกอันนึงที่เมเม่ได้มาใช้กับตัวเองแล้วก็คือว่าอย่างบางครั้งไม่น่าเชื่อว่าการที่เราทำอะไรที่หนักเกินไปเช่นปิดประตูแรงๆเปิดน้ำแรงๆมันมีผลต่อสมาธิเรามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเราต้องมาค่อยๆปรับว่าอ๋อถึงว่าล่ะคุณยายถึงค่อยๆให้เปิดน้ำเบาๆอ๋อถึงว่าล่ะคุณยายถึงให้เราต้องแบบ
ค่ะ ค่ะ
สะอาดแบบทั้งข้างบนข้างล่างข้างนอกข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ที่เนี่ยสอนให้รู้มากเลยค่ะ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้น้องเมเม่ค่ะฝากอะไรถึงน้องๆทั้งบ้านหรือคุณผู้ชม DMC ทั่วโลกอะค่ะเกี่ยวกับโครงการสมาธิแก้วค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ ที่ชมรายการ DMC อยู่นะคะก็อยากจะให้มาลองนะคะหาเวลามาเข้าโครงการสมาธิแก้วค่ะเพราะว่านอกจากว่าคุณจะได้รู้จัก การพัฒนาตนเองนะคะ5ห้องชีวิตว่ามันสำคัญยังไงโดยที่ไม่ได้รู้จักแค่ตัวหนังสือค่ะอันนี้คือจะมีพระอาจารย์ที่จะให้คำแนะนำทำให้ดูนะคะแล้วก็ให้เราสามารถทำได้แล้วก็ไปสอนคนอื่นได้นะคะก็อยากให้ลองมาดูว่าเอ๊ะพอเราพัฒนาตัวเองได้แล้วเนี่ยสมาธิของเราจะก้าวหน้าขึ้นยังไงแล้วก็ระยะเวลานะคะเหมือนจะนานแต่จริงๆแล้วอยากให้รู้เลยค่ะว่าพอมาเข้าโครงการแล้วไม่นานอย่างที่คิดเลยล่ะค่ะ
ค่ะ และในท้ายที่สุดนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเมเม่ค่ะหรือน้องประมวลชนัทจรัสโชติพัฒน์นะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยถ่ายทอดเรื่องราวที่ดีเกี่ยวกับโครงการสมาธิแก้วกับทางรายการ DMC Guide นะคะซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนผู้ที่รักในการประพฤติปฏิบัติธรรมค่ะขอขอบคุณน้องเมเม่มากเลยนะคะกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ปกครองและน้องๆท่านใดนะคะที่สนใจในโครงการสมาธิแก้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเริ่มเปิดรับสมัครแล้วเป็นโครงการสมาธิแก้วรุ่นที่ 45 โดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เสา O28 ทุกวันอาทิตย์สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะหรือที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 087 502 6664 089 680 0055 หรือที่ Facebook Fanpage สมาธิแก้วและ Line ID smk072 ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 221 7770 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ